สวัสดี Hunter ทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปนี้เราจะมาสรุปอัปเดตกันนะครับว่าประจำเดือนธันวาคมมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างเยอะพอสมควรนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะอย่างแรกเลยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดและอัปเดตประจำเดือนนี้เลยก็คือได้มีการเพิ่ม Hunter สายใหม่แล้วก็มีการปรับปรุงสาย Hunter ต่างๆนะจากตอนแรกที่จะมีอยู่6สายนะครับก็คือ Fighter Tank Healer อะไรต่างๆนะครับถือว่าลบภาพจำไอ้6สายนั้นออกไปก่อนนะครับก็ตอนนี้เราจะเหลือเพียงแค่3สายเท่านั้นนะครับ เรียกว่า4ดีกว่านะจะมีใน2 Striker Break Support และอันใหม่คือ Stack นะครับซึ่ง Stack จะเป็นรูปแบบใหม่ซึ่งตอนนี้ยังมีเพียงแค่ CHRISTOPHER REED Hunter ประจำเดือนนี้อยู่นะครับเดี๋ยว Stack เป็นยังไงอธิบายภายหลังเนาะก็หลักๆก็คือได้มีการปรับไปแล้วนะครับว่าแต่ละตัวจะเป็นอะไรซึ่งคุณจำไม่ง่าย Striker ก็คือตัวละครพวกทำ damage จะเป็น Striker หมดเลยนะครับ Support ก็จะเป็นพวกสาย support ทั้งหลายยกเว้นบางตัวอย่างฟรีเลนที่มันจะเป็นกึ่ง support กึ่ง damage อันนี้ก็ใช่นะครับต่อไปเบรกก็ตามตัวผมเบรกคือตัวไหนเบรกได้จะถูกจัดเป็นเบรกหมดเลยนะครับ Stack คือเก็บ stack สลับการต่อสู้รูปแบบใหม่ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีคงเพียงแค่ CHRISTOPHER REED อยู่ตามที่ผมระบุไปนะสลับแน่นอนการเปลี่ยนแปลงสายเสร็จแล้วบารันและยอกมุนก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับก็จากตอนแรกที่บารันจะเป็น support อะไรต่างนะมันก็จะเป็น support Break Striker นะครับส่วนยอกมุนจะเปลี่ยนตรงกลางจากตอนแรกที่เป็นเบรกจะกลายเป็น Stacker นะครับหมายความว่ายอกมุนจะเหมาะสำหรับตัวละครอย่าง CHRISTOPHER REED มากกว่าสำหรับที่เป็นสาย stack นะครับต่อไปจะเป็นระบบในส่วนของฝึกฝนความร่วมมือ Hunter นะครับซึ่งอันนี้มันจะมีการอัพทำให้เราสามารถที่จะอัปเกรดแล้วเราจะได้รับในส่วนค่าพลังโจมตีเพิ่มขึ้นหรือค่า stat เพิ่มขึ้นนะครับอย่างเช่นอันนี้ผมอัพธาตุไฟไปนะครับคือพลังโจมตีธาตุไฟผมจะเพิ่มขึ้น 2,760 หน่วยทันทีเลยนะครับคือเป็นการเพิ่มขึ้นเพื่อพลังป้องกัน HP และแม่นยำนะครับจากนั้นแต่ละธาตุก็จะมีการแยกสายปีกเป็น 4 สายคือ Strike Break Support และ Stack นะครับซึ่งจะแตกต่างกันออกไปอย่างเช่น Strike เนี่ยจะเป็นปริมาณ damage critical อันแรกนะผมอันที่ 2 จุดอ่อนเพิ่มขึ้นอันที่ 3 ฟื้นฟูเวทเพิ่มขึ้นอันที่ 4 skill ทั่วไปปริมาณ damage เพิ่มขึ้นนะครับ Break ปริมาณ break damage เพิ่มขึ้น skill break เพิ่มขึ้น ปริมาณ damage skill ulti เพิ่มขึ้นเมื่อศัตรูเบรกแล้วปริมาณ damage ได้รับเพิ่มขึ้นนะครับก็เป็นการเพิ่มในส่วนของปริมาณ damage ซะส่วนใหญ่นะต่อไปเป็น support นะครับฟื้นฟูและปริมาณ damage ที่สร้างเกราะป้องกันเพิ่มขึ้นพลังเวทสูงสุดเพิ่มขึ้นปริมาณ damage เพิ่มขึ้นและใช้ skill ultimate ปริมาณ damage ถ้าจุดอ่อนสมาชิกทีมจะเพิ่มขึ้นนะครับสมมติว่าอันเนี้ยน่าจะคุ้มนะครับแต่เปอร์เซ็นต์มันค่อนข้างจะน้อยหน่อยนะแต่อย่างดีกว่านะครับต่อไปเป็น Stack หรือว่าจะเป็นในส่วนของสายใหม่นะครับก็ Overload ปริมาณ damage critical ต้องทีมเพิ่มขึ้น เอฟเฟกต์แทรกธาตุเพิ่มขึ้น ปริมาณ damage ธาตุจุดอ่อนเพิ่มขึ้น แล้วก็ overload ของสมาชิกทีมเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งอันนี้ถ้าถามผมนะแนะนำว่าให้อัพรวมไปก่อนนะครับ อัพในส่วนของพลังโจมตีและ defense ไปก่อนนะ ซึ่งอันนี้ผมจะแบ่งเป็นธาตุไฟ ผมมีใช้ทั้ง Attack และ Defense ก็เลยแบ่งอัพเป็นอย่างละ 3 นะครับ ส่วนน้ำอันนี้ผมอัพเพียงแค่ Defense เพราะน้ำ damage หลักเราคือชาอิน เป็น Defense เป็นหลักนะครับ ลมผมก็เช่นกัน Defense เป็นหลักคือเลนนาร์นะครับ แสงเหมือนกันครับผมก็มีในส่วนของ ประธานโทมัสแล้วก็มียอนที่เป็นในส่วนของ Defense นะครับ ก็เลยอัด Defense ซะส่วนใหญ่ต่อไปมืด มืดตอนนี้ผมก็แบ่งเป็นครึ่งๆเหมือนกันนะครับ ก็คือ Attack และ Defense สาเหตุก็คือมินนี่เป็น Defense แต่พ่อพี่ซองเป็น Attack ผมก็เลยอัพครึ่งๆอย่างนี้นะครับ ส่วนต่อไปคือค่าแม่นยำซึ่งพอเรามีค่าแม่นยำนี้แล้ว เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปอัพในส่วนของเส้นสายสีเหลืองนะครับ ที่แต่ก่อนเราต้องใส่แม่นยำกับ damage คริตอนนี้เราสามารถเลือกที่จะว่าเราจะใส่ damage คริหรือใส่ทะลุป้องกันได้แล้วนะครับ ซึ่งเราก็จะประหยัดช่องออกไปได้อีกเนาะซึ่งอันนี้เราสามารถที่จะกด reset ได้นะครับ แต่ไม่แนะนำให้กดนะเพราะมันเปลือง ส่วนสำหรับวิธีการหาในส่วนของคู่มือฝึกฝน Hunter นะครับ จะหาได้ 2 ทาง 1 ก็คือแลกจากร้านค้านะครับ อันนี้ผมแลกไปแล้วนะ ก็คือ 30นะผม30 ต่อ 20 ซึ่งมันจะแลกได้ 400 นะครับ อันนี้ส่วนหนึ่งนะ ส่วนต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการ drop จาก หอสมุดนะครับ ซึ่งหอสมุดตรงนี้มันจะให้แตกต่างกันออกไปตามขั้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าที่ผมเล่นน่ะ ผมเล่นในส่วนของโหมดยากสุดนะครับ ก็คือหมวดหมู่ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ ก็คือตอนแรกมาสุดแค่โบราณใช่ไหมครับ มันจะมีคือหมวดต้องห้ามมาด้วย ซึ่งหมวดต้องห้ามอันเนี้ยเขาต้องการ Hunter ที่มีพลังมากกว่า 341,000 จากตอนแรกเกือบๆ 200,000 นะครับ และต้องใช้ตัวละครมากถึง 18-20 ตัว ซึ่งแน่นอนว่า 18-20 ตัวตรงนี้ เราไม่สามารถที่จะนำทุกธาตุเข้าไปได้นะครับ เพราะแต่ละสัปดาห์หรือแต่ละเดือนเขามีการเขียนบอกไว้อยู่นะครับว่าเราสามารถเอาเข้าได้กี่ธาตุ คือจาก 5 ธาตุเราจะไม่สามารถเอาเข้าได้ 2 ธาตุนะอย่างเช่นเดือนนี้ไม่สามารถนำลมกับน้ำเข้าได้ หมายความว่าไฟแสงมืดคุณจะต้องแน่นนะครับ ซึ่งขนาดผมแน่นนะ ผมยังจะแบบผ่านยากมาก เพราะว่าแบบเราต้องเรียง เราต้องจัดลำดับ เอ้ย ตัวไหนเราควรเก็บ ตัวไหนเราควรเป็นอะไรยังไง เพราะว่าพอเราเข้าด่านไปแล้ว เราไม่สามารถลักไก่นะครับ เปลี่ยน artifact ข้างในได้ ย้ำว่าเปลี่ยนไม่ได้นะ คือ คุณใส่อะไรไปอ่ะ มันจะล็อกอย่างนั้นจนกว่าคุณจะกด reset เลยนะครับ ฉะนั้นเตรียมตัวดีๆ ไม่ว่าจะเป็น core หรือ artifact ไม่สามารถลักไก่เปลี่ยนระหว่างการเล่นได้นะครับ ถ้าอย่างนั้นคุณจะต้องออกมาแล้วเปลี่ยนใหม่เท่านั้น ซึ่งค่อนข้างจะยากนะครับ ผมใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงได้มั้งกว่าผมจะผ่านในส่วนของชั้นที่ 11 กับ 12 เพราะมันค่อนข้างจะยากนะครับ เพราะว่า 11 กับ 12 ผมไม่มี support นะครับ ผมเป็น break และ damage 2 ตัวสำหรับการเล่นโหมดนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือตัวเบรกนะครับ พยายามรักษาตัวเบรกไว้ให้ดี พยายามมีตัวเบรกติดตัวไว้ตลอด ส่วน support ไม่จำเป็นก็ได้ แล้วแต่สายนะครับ แต่ควรจะมี damage จ๋าๆไว้หน่อยก็ดีนะ ซึ่งข้อเสียของการที่เล่นเป็นเบรก1 damage 2 คุณจะเจอปัญหาคือ คุณจะโดนตีและ HP คุณไม่ฟื้นนะครับ ฉะนั้นจะต้องเลี้ยงเลือดดีๆหน่อยสำหรับตรงนี้นะ เดี๋ยวจะมีคลิปแยกกับภายหลัง อาจจะเป็นคลิปบ่นของกฎต้องห้ามตัวนี้ซะด้วยซ้ำนะครับ โอเค นอกจากระบบใหม่แล้วทีนี้เราจะมาดูกันที่ Christopher นะครับก็ Christopher จะเป็นในส่วนของ Hunter ระดับชาตินะครับซึ่งสหรัฐผมจำไม่ผิดน่าจะมีอยู่ 2 คนมั้งคือโทมัสกับ Christopher เนี่ยแหละแต่ Christopher บทน้อยไปหน่อยนะครับคือโผล่แป๊บเดียวแล้วก็ say goodbye ผมโดนเก็บเนาะซึ่ง Christopher ตรงนี้คุณคิดง่ายๆว่ามันเป็นตัวละครที่ ไม่เชิง damage มันเป็นสายใหม่คือสาย stack ที่มันสามารถทำในของทักษะ overload ได้มันจะเขียนว่าแทรกธาตุต่ำแทรกธาตุสูงกลางอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งจะมีการแปลงร่างแน่นอนเดี๋ยว Christopher จะมีการรีวิวภายหลังนะครับส่วนสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วพี่ครับเปิดกี่ดาวดีผมจะแนะนำที่ 1-2 ดาวเป็นหลักนะครับคือ แทรกธาตุอ่ะมันทำงานเหมือนเบรกเลยแต่แค่ว่าเบรกอ่ะพอเบรกเสร็จแล้วเราไม่ได้ใช้ใช่ไหมแต่แทรกธาตุอ่ะพอเราแทรก 100% เสร็จปั๊บคุณจะมีระยะเวลา15วิในการทำ damage แรงขึ้นพอ15วิหมดไปแล้วคุณก็แค่แทรกธาตุใหม่นะครับซึ่ง2ดาวควรจะเป็นพื้นฐานที่คุณควรจะมีนะอย่างน้อยทำให้คุณแทรกธาตุได้ไวขึ้นนะครับแต่ถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่อันนี้ผมมองว่าไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะครับค่อนข้างจะเปลืองนะเดี๋ยวจะมีคลิปรีวิวภายหลังสำหรับ Christopher นะครับส่วนความน่าเปิดอันนี้ผมยังไม่มีนะครับเดี๋ยวรอคลิปรีวิวเต็มๆก่อนนะเดี๋ยวจะอธิบายภายหลังนะส่วนต่อไปในบนที่อาวุธใหม่ก็คือดาบวิญญาณตะวันลับฟ้านะครับซึ่งดาบชิ้นนี้ไม่ใช่ดาบสุ่มนะครับเป็นดาบแรกซึ่ง อันนี้ตามที่ผมบอกเลยมันเป็นดาบที่ออกมาทดแทนสำหรับคนที่ไม่ทันดาบผู้กล้านะครับคือ stat มันเน้นไปทางการ buff ส่วนใหญ่อัตราที่เข้าปริมาณ damage ที่เข้าปริมาณ damage ธาตุแสงนะครับซึ่งอันนี้ถ้าคุณอยากจะได้คุณจะต้องมีกิลนะครับเพราะการที่คุณจะได้มันมาจากกิลเท่านั้นนะผมจะให้ดูนะครับผมสำหรับวิธีการแรกนะครับเราเข้ามาดูที่ในส่วนของกล่องเลือกเศษอาวุธอันนี้จะอยู่ที่หน้ากิลนะครับเราสามารถเลือกได้2อย่างว่าเราอยากจะแลกในส่วนของหอกตัวเดิมหรือดาบซึ่ง1สัปดาห์จะแลกได้ทั้งหมด40ชิ้นนะครับซึ่ง40ชิ้นถ้าคุณต้องการขึ้น5ดาวคุณต้องใช้ทั้งหมด600ชิ้นนะครับก็15สัปดาห์หรือประมาณ2เดือนครึ่งนะครับหมายความว่าถ้าคุณเริ่มแลกเดือนนี้เป็นเดือนแรกคือเดือนธันวาคมคุณจะสามารถมี6ดาวใช้ได้หรือ5ดาวใช้ได้อยู่ประมาณเดือนกุมภาเดือนมีนาประมาณนี้จะไม่เกินช่วงนี้นะครับถ้าคุณแลกครบตลอดทุกสัปดาห์ไม่ขาดไม่เกินนะครับมันสามารถที่จะแลกได้แต่ใช้เวลาหน่อยคือ 2-3 เดือนแต่อย่างน้อยมันคือของฟรีนะครับคือของฟรีจริงๆเลยนะครับต่อไปจะเป็นในส่วนของ story ใหม่นะครับก็ไม่เชิงว่าใหม่หรอกมาเป็นการอัพเพิ่มเติมมาก็คือฝั่งพี่ซองก็จะมีในส่วนของ Hard Mode ที่ขยายมาถึง Chapter 10 Hidden 10 ส่วน Hunter ก็เช่นกันครับมีการขยายมาที่ Hard เหมือนกันมีการขยายมานะครับอันนี้ในส่วนของพี่ซอง ต่อไป Hunter ใน Hunter จริงละมีการขยายของ Hard ขึ้นมาเช่นกันนะครับก็ปกตินะถ้ามี story มาใหม่เปิดมาปั๊บมันจะอัพ Normal กับ Expert มาก่อนแต่ Hard จะตามมาภายหลังนะครับก็สามารถมาปั่นกันได้นะส่วนต่อไปจะเป็นในส่วนของ Event Holiday นะครับอันนี้ก็จะเป็น Event Challenge ปกติที่เราสามารถเล่นได้ทั่วไป รายการก็มีของตามนี้ของรางวัลหรือ point ต่างๆ ก็สามารถกดดูได้เลยนะครับว่ามันได้อะไรบ้าง มีแต้มอะไรกันบ้างนะครับ ซึ่งรายละเอียดกิจกรรมวันนี้เดี๋ยวจะพูดเป็นสิ่งต่อไปนะครับ อันนี้ก็เล่นเพื่อเป็นกิจกรรม อันนี้ก็เป็นตัวละครที่เราได้แต้มเพิ่มเนาะก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดกิจกรรมตรงนี้ถามว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็คุณมาที่ ดูตรงนี้นะครับ จากนั้นคุณมาที่ Mileage Mileage ตรงนี้นะครับ เขาจะให้คุณเลือกทั้งหมด 5 ระดับ ซึ่งตั้งแต่ระดับ 1 2 3 นะครับ จะแบ่งเป็นสาย คืออย่างเช่น หน้าแรกอันเนี้ยจะเป็นสายโจมตี หน้า 2 จะเป็นเบรก หน้า 3 จะเป็น support นะครับอย่างเช่นอันเนี้ยหน้าแรกผมเลือกเป็นซองอิฮวาน อาวุธไม่ผมจะอะไรผมเอาเป็นของพี่เบคเสือขาวไว้ก่อนนะครับ ส่วนสาย 2 เบรกผมเป็นซอลิน แล้วก็ปืนซอลินคู่นะครับ ต่อไปสาย 3 ผมจะเป็นจีนอาร์แล้วก็อาวุธมินบยองกู 2 ชิ้นเพื่อมาดันพลังนะครับ สาย 4 ไม่มีอะไรครับพื้นฐาน ส่วนสาย 5 สาย 5 คือคุณจะเลือกอะไรก็ได้ที่เป็น 1 ใน 3 สายนั้น เพราะว่ามันจะรวมกันทั้งหมดเลยครับเนี่ย มันจะรวมหมดเลยไม่ได้แยกสายนะครับ ฉะนั้นคุณสามารถที่จะเลือกอะไรก็ได้ อาวุธเช่นกันครับ คุณก็สามารถเลือกรวมได้เหมือนกันว่าคุณอยากได้ support เบรก damage อะไรก็เลือกได้เลยนะครับ อันนี้คือ mileage นะ ส่วนคริสโตเฟอร์อันนี้มีเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ ส่วน skin ใหม่อันนี้เป็นของ Reed ส่วนของซอลินก็มีเช่นกันนะครับ ราคาอยู่ที่ 550 บาทสำหรับใครที่อยากมี skin นะครับ โอเค ผมได้ดูหน้าตา skin นะ skin จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นผมหางม้าแบบยาวนะครับ ก็มีทั้งหมด 3 สี ก็อันนี้สีพื้นฐาน สี 1 สี 2 และสี 3 นะครับ ซึ่งสีที่แตกต่างเลย ก็จะเป็นในของสีที่ 1 ที่มีการเปลี่ยนสีผมไปด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้มีการเปลี่ยนของสีรถจักรยานยนต์ด้วยนะ หรือบิ๊กไบค์นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นสีดำ แต่ว่า skin ที่เหลือไม่เปลี่ยนนะครับ คือเปลี่ยนแค่ตรงนี้อย่างเดียวเท่านั้นสำหรับ skin ซอรินใครอยากได้ก็สามารถเติมเปิดได้นะครับ ส่วนต่อไปจะเป็นในส่วนของ Hunter Pass กันบ้างอะต่อ skin ซอรินละก็จะเป็น skin โทมัสประจำเดือนนี้นะครับ ซึ่งผมมองว่าไม่อะรู้สึกเห็นแล้วผมไม่อยากใส่มากเลยนะครับนี่ skin โทมัสนะครับ ซึ่งมันดูแบบ
너
แปลกๆอะ
혹시 내가 누군지 모 르는 것?
แต่ก็ไม่เป็นไรครับ แน่นอนตรงนี้ก็มีการเขียนบอกด้วยนะครับ เป็นสายอะไรนะ เชี่ยวชาญด้านอะไรก็สามารถดูได้นะครับ เชี่ยวชาญเกาะ teamfight อะไรประมาณนี้ได้เป็นเพิ่มเติมนะครับ แต่ยังไงก็ทุกคนน่าจะมีพื้นฐานกันอยู่แล้วอันนี้ผมถือว่าผมจะข้ามๆไปนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของหมวดหมู่อัปเดต2 part แรกนะครับ ส่วน part 2เดี๋ยวเรามาดูกันที่ skin กันบ้างนะครับ skin จริงๆแล้วคุณน่าจะเห็นแต่เดือนที่แล้วแหละคือ skin ประจำคนที่ชนะ 1,000 คน 3,000 คน 6,000 คนนะครับ
일 어나 라.
ซึ่ง skin ผมใส่ตอนนี้จะเป็นของ 1,000 คนนะครับให้ดูนะ อันนี้
나와
1,000 คน
그 림자.
2,000 คนไม่สิ
일 어나
3,000 คนนี่ 3,000 คนนะครับ ก็ความแตกต่างระหว่าง
나와
1 กับ 3 ก็คือ
나 와 나와
1อ่ะเขาจะมีสร้อยคอลงมานะครับ
그 림자.
แต่ 2 จะไม่มีจะโล้นๆนะครับ
일어 나 나와
ส่วน 6,000 ก็จะสีดูมืดๆไปเลยนะครับ ฉะนั้นนี่คือความแตกต่างนะ แน่นอนว่า 1,000 คนจะมีรายละเอียดที่ดีกว่านะครับ อันนี้คือรูปแบบของ skin ต่อไปเรามาดูกันที่คอนเทนต์อัปเดตประจำเดือนคือคามิชนะครับ ก็คือพรมแดนแห่งภาพฝัน ซึ่งอันนี้แน่นอนว่า เราจะต้องใช้กุญแจนะครับ ซึ่งการปลดล็อกฝันร้ายนี้เราสามารถเข้าพรมแดนได้ แล้วก็เขาจะมีบอกนะครับว่าโอเค เราจะเล่นระดับไหนได้บ้าง ซึ่งก็แบ่งตาม Battle Class นะครับ ก็คือ 20 35 50 และ 80 นะครับอ้อลืมบอก Battle Class ขยายขึ้น จากตอนแรกที่กันตัน 90 เป็นตัน 100 นะครับ อันนี้ผมจะไม่รีวิวนะ เพราะถือว่า <laughs> มันเป็นเขตของมหาเทพเล่นกันนะครับ Battle Class 100อ่ะน่าจะอีกนานนะครับ คงไม่ใช่เรื่องนี้หรอก เพราะว่ามันไม่มีอะไรมาดันพลังช่วงนี้นะครับ ก็เราสามารถจะเลือกได้จับคู่เล่นแบบสุ่มสร้างห้องรอนะ สร้างห้องที่แบบเรามีคนสร้างไว้อยู่แล้ว แล้วก็เล่นกับกิลด์นะครับ ก็สามารถที่จะเล่นได้ส่วนของรางวัลก็จะแบ่งเป็นตามนี้นะครับ ก็แน่นอนว่า เล่นกับเพื่อนดีที่สุดนะครับ ส่วนการเล่นเราเล่นเป็นทีม Hunter นะครับ ไม่ได้เป็นทีมพี่ซอง ฉะนั้นก็จัดทีมกันดีๆนะครับ เพื่อที่เราจะได้แบบวัด damage กับเพื่อนว่าเอ้ยใคร damage มากกว่านะส่วนกุญแจ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะ drop วันละครั้งนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้เล่นนะครับว่าเดี๋ยวจะมีคลิปรีวิวแยกออกมาภายหลังนะครับ อันนี้เป็น story ฝันร้ายสามารถเข้ามาอ่านกันได้นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับอัปเดตนะครับ ต่อไปจะเป็นเช็คชื่อผู้เล่นใหม่นะครับ ซึ่งอันนี้มันเป็นวันแรกอยู่นะ ผมไม่สามารถดูได้นะครับว่า mission สนับสนุนสมาคมมีอะไรบ้างต้องรอพรุ่งนี้เช้านะครับ เดี๋ยวยังไงจะมีอัปเดตทีนึงนะ ซึ่งอัปเดตสัปดาห์หรือว่า login สัปดาห์นี้ login พรุ่งนี้เช้านะครับ คุณจะได้ประธานฟรีเลย 1 ดาวรวมถึงอาวุธด้วยนะครับ ส่วน mission ต้องรอดูพรุ่งนี้ได้เป็นอัปเดตยิบย่อยเนาะ ส่วนต่อไปจะเป็น2 login รายวัน login รายเดือนนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของว่าเดือนนี้ของคริสโตเฟอร์เขาให้อะไรบ้างนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นธีมคริสต์มาสนะก็ของรางวัลตามนี้เลยนะครับ แล้วก็อัปเดตอีกส่วนหนึ่งที่ไม่ต้องรู้ก็ได้นะครับ ก็คือบันแทได้มีในส่วนของโหมดทดสอบมาแล้ว ก็คือมีระดับ 1 ถึงระดับ 10 เหมือนกรณียอกมุนนะครับ ที่มีระดับ 1 ถึง 10 มา แล้วก็มี 1 ถึง 20 ซึ่ง ระดับ 10 นะครับ มีค่าพลังอยู่ที่ 3,875,000 ครับใช่ครับ 3,875,000 ครับ ซึ่งค่าพลังส่วนใหญ่ตอนนี้ผู้เล่นผมคาดว่าน่าจะประมาณสัก3.6 ล้าน3.7 ล้านนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าผมสามารถเล่นผ่านได้แค่ระดับ 6 นะครับ ไม่ถึงระดับ 10 นะ ระดับ 10 ผมลองแล้วครับสกิดครับสกิดจริงๆอ่ะพลังต่างจากบอส 300,000 นะครับ ฉะนั้นอาจจะต้องรอเวลาสักหน่อย หรือรอคนที่มีเทคนิคออกมาใช้ดีนะครับ ว่าควรตียังไงนะนี่คือเป็นส่วนเสริมที่ไม่ต้องรู้ก็ได้นะครับเดือนนี้นะก็คือเป็นการกระทบ meta ก็คือระบบใหม่อย่าง Stack แล้วก็ Overload ธาตุนะครับ ซึ่งเป็นการเข้ามาเปลี่ยนแปลงเลย ซึ่งมันหมายความว่าจากตอนแรกที่เรามีความเข้าใจว่าต้องเป็น break support damage นะ ตอนนี้นะครับเขาเล่นเป็น break stack damage นะครับ คือถามว่าเอาพี่ไม่มี heal แล้วมันจะร่วงไหมคำตอบคือร่วงครับ แต่วงเล็บสลับคริสโตเฟอร์นะคริสโตเฟอร์มีทักษะคือมอบเกราะป้องกันให้เพื่อนได้หมายความว่า ถ้าคุณวนเรื่อยๆ แล้วคุณวนเป็นอะเกราะป้องกันคริสโตเฟอร์จะทำหน้าที่แทนเหมือนการ heal นะครับผมฉะนั้นคุณสามารถเล่นสายนี้ได้เลย แต่เดี๋ยวจะมีรีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นข้อดีของ Overload แต่ Overload หรือ Stack ยังมีเพียงแค่ตัวเดียวอยู่คือ Christopher และสามารถใช้งานได้เพียงแค่ธาตุไฟเท่านั้นหมายความว่าหลังจากนี้คุณจะต้องเปิดเอา Overload หรือแทรกธาตุอีก 4 ธาตุให้ตัวนะครับก็คือมืด ลม แสง น้ำ 4 ตัวนะครับแต่ผมมั่นใจว่า 4 ตัวนี้คงจะไม่มาทีเดียวติดนะครับก็อาจจะเป็นเดือนหน้าอีกริสอาจจะเป็นก็ได้อาจจะเป็นของมืดนะครับหรืออาจจะเป็นเบรกก็ได้หรือพี่หลิวจื้อกังอาจจะไม่ใช่ damage แล้วอาจจะเป็น Overload ก็ได้นะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับเพราะว่ามันเป็นการกระทบ meta ทั้งหมดเลยเพราะเป็นการเพิ่มสายใหม่ออกมาและไม่ใช่เบรกนะครับเบรกกับ stack คนละสายกันนะสุดท้ายแล้วคุณก็ต้องมีเบรกออกไปอยู่ดีนะครับแต่ stack จะเป็นการทำให้คุณ boost damage ได้ดีในช่วงหนึ่งนะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าทุกตัวที่มาเป็น stack เหมือนกับ Christopher คือสามารถสร้างเกราะป้องกันให้เพื่อนในทีมได้ support ก็ไม่จำเป็นเลยนะครับแต่ผมคิดว่าคงเป็นไปไม่ได้อะเดี๋ยวในอนาคตก็คงจะต้องมีในส่วนของ stack ที่เป็นสายโจมตี ATK ที่ไม่ใช่ Defense นะครับคงไม่สามารถสร้างเกราะให้ได้นะอันนั้นอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง meta นิดหน่อยหรือ Overload อาจจะไม่ใช่ตัว damage อาจจะมีตัวเบรกก็ได้เป็นตัว support ก็ได้ก็ต้องรอดูทีหนึ่งนะครับโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้มีวันนี้เจอกันคลิปหน้านะครับ